ครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามช่อง Happy Time X4 นะครับกับคลิปนี้ ลงทะเบียน Free Fire Advanced Server นะครับ จาก OB22 จะเข้าสู่ OB23 นะครับเขาต้องมีเซิร์ฟเบต้ามาให้เราทดลองเล่นก่อนนะครับเพื่อนๆอยากลงทะเบียน เริ่มแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ลงทะเบียนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมแล้วก็รุ่นที่ 2 นะครับรุ่นแรกลงไม่ทันนะไปลงรุ่นที่ 2 วันที่ 16 กรกฎาคมถึง 19 กรกฎาคมนะครับ <coughs> แต่ว่า อีกประกาศหนึ่งเขาบอกว่า ลงวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ใช่ไหมลงทะเบียนนะครับแล้วก็ เราจะสามารถดาวน์โหลด APK ได้ในวันที่ 15 นะครับ แล้วก็ให้ มันจะอัปเดตก็คือวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับอัปเดต Free Fire เป็น OB23 นะครับก็คืออัปเดตครั้งใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆที่อยากจะลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคลิปเลย ทุกครั้งนะครับที่มี Free Fire Advance เข้ามานะครับ ช่องผมก็จะทำคลิปบอกแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลงทะเบียนเลยเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับ ผมลงก่อนหมู่เลยไหมเนี่ย <laughs> ชื่อเต็มโอ้กูอยากอายดิ <laughs> ชื่อเต็มมนตรีนะครับอีเมลก็อันเนี้ย หมายเลขโทรศัพท์ เอ้ามันทำไมรู้อ่ะ มันต้องบวก66ไหมเนี่ย มันใส่ไม่ได้นะ ผมไม่ได้เอา รหัสอีเมลกับรหัสเบอร์โทรไว้ด้วยกันนะ <laughs> ตรวจสอบว่าอีเมลและหมายเลขโทรศัพท์ของคุณใช้งานได้ ของผมใช้งานได้ไหมเนี่ยมันทำใหม่แล้วเนี่ย ก็ใช่เนี่ยก็เข้าร่วมเลย อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เหมือนมันจะง่ายๆนะครั้งนี้นะครับ โปรไฟล์ของผมล่ะ ผมว่าผมไม่ผ่านแน่ๆเลย แต่ว่ามีน้องคนนึงนะครับเขาบอกว่าเขามี สูตรลับนะครับให้เข้าเล่นได้ 100% เดี๋ยวผมจะ รอน้องเขานะครับ <laughs> อันนี้มันจะให้ดาวน์โหลดวันที่ 15 นะครับกรกฎาคม เดี๋ยวก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่ามัน ครั้งที่แล้วเดือนมิถุนามันยังแบบ เดือนพฤษภามันยังแบบ error เลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดู Free Fire ต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเคคลิปนี้ผมมาแจ้งข่าวเฉยๆนะครับคลิปอาจจะกระโปกโป๊กดักนะครับก็เหมือนกับ ช่องนะครับช่องยังกระโปกอยู่นะครับยังไงก็ร่วมกันสนับสนุนโดยการกด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> จะได้ ซื้อของเรื่องราวของอุปกรณ์นะครับมาทำใหม่นะฮะผมไม่น่าซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้เลยระบบเสียงมันไม่ดีอ่ะไม่เหมือนเครื่องเก่าๆนะครับ ตัดคลิปอะไรก็ไม่ดีอัดเสียงเกมก็ไม่ดีผมรู้สึกหนหวยมากเลยเนี่ย <laughs> โอเคคลิปนี้แจ้งข่าวแค่นี้นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้ไว้ด้านล่างนะครับโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ